ขอยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่าสู่พอดแคสต์คุณก็นำได้นะครับผมที่ไอเดียของพอดแคสต์นี้ก็คือ คุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบที่จะนำแต่คุณแค่ต้องยอมรับที่จะเติบโตไปทีละนิดทุกๆวันนะครับผม ก็ไอ้วันนี้สปอนเซอร์ของเราไม่ใช่นะครับผมเป็นเต่าบินนะครับผมเต่าบินมีโกโก้ แล้วก็ชาไอชาเขียวญี่ปุ่นนะครับผมอ่าพี่โอชอบเต่าบินนี้ชอบเอ่อรสอะไรมากที่สุด
เอ่อผมชอบหลายรสครับแต่ที่กินบ่อยสุดเนี่ยเป็นโซดาครับ
โซดา
สิบบาท
โซดาสิบบาทใช่ไหมน้ำแข็งเพื่อสุขภาพนะครับผมเหมือนเหมือนกันตอนอยากลดน้ำหนักนี่ต้องโซดาน้ำแข็งอย่างเดียว
ครับผม ใช่ครับ
อ่า แล้วพี่ชอบไอ้ไอ้อะไรนะ มาพูดถึงเรื่องสปอนเซอร์นะครับผม ก็เตาบินไปละ ร้านกาแฟที่ในเชียงใหม่เนี่ยเพราะเราอยู่ในเชียงใหม่
อ่า
ที่พี่ชอบมากที่สุดนี่เป็นร้านกาแฟไหนครับผม
อันนี้เป็น คำถามที่ดีนะครับ
คำถามที่ดีครับ
จริงๆมีหลายร้านมากแต่ถ้าจะให้ยกให้ที่หนึ่งก็อาจจะเป็นบาริสโต้ครับผม
บาริสโตโอเคโอ้โห
เพราะว่าผมชอบบรรยากาศ
อืม
กาแฟนี้อร่อยอยู่แล้วแต่ชอบบรรยากาศ
ใช่ แต่ละร้านนี่เขาตกแต่งได้ดีมากเลยนะ
ใช่ครับผม
ใช่แต่
แล้วอาจารย์ล่ะครับ
สำหรับอาจารย์นี่มันมีหลายระดับอ่าหลายระดับหลายเพราะร้านก็ทุกร้านกาแฟมันไม่เหมือนกัน บางบางที่เน้น รสชาติกาแฟ บางที่เน้นบรรยากาศ
ครับผม
ใช่ไหมผมคิดว่าบาริสโต้นี้ก็ อ่าเขา น่าจะได้ทั้งสองนั่นแหละ
<laughs>
แต่ถ้า มาสนับสนุนนี้ดีกว่า มีร้านหนึ่งในเชียงใหม่แถวคูเมือง
ครับผม
ที่ไม่เคยบอกใครเลย อันนี้ถ้าบอกแล้วแฟนๆของพอดแคสต์ของเราก็น่าจะไปกันหมดแล้วนะ
เยี่ยมเลยฮะ
<laughs> เอ่อโอเคพอดเอ่ออะไรนะ ร้านชื่อ Analog
อนาล็อกใช่ไหมครับ
ใช่ร้านเล็กมาก แต่ก็น่ารักดี เพราะว่า เขาทำแบบไอ ภาพแบบไออะไรนะ แบบฟิลฟิล์มฟิล์มใช่ไหมแบบฟิล์มใช่
เออ
ภาพแบบฟิล์มแล้วก็ใช่
บรรยากาศได้ด้วยใช่ไหมครับ
บรรยากาศก็ได้ใช่เงียบก็ไม่มีไม่มีใครไป
เชิญชวนนะครับไปกันได้นะครับ
เราเชิญชวนไปกันได้นะครับผม แต่ผมจะไม่ไปแล้วไปชอบไปเพราะไม่มีใคร ใช่ก็ก็เลยไอ้วันนี้อ่าหัวข้อของอ่าคุณก็นำได้นี้ ผมเลือกหัวข้อมาแบบหกสัญญาณที่บอกถึงว่าเราต้องเติบโตแล้ว
<laughs> ครับผม
ใช่ไหม อย่างแรกก็คืออ่าเมื่อคุณเปิดหัวใจหรือว่าเปิดความคิดถึงคนภายนอก แต่ไม่ได้เปิดถึงคน อ่าที่อยู่ในภายในของชีวิตของเรา นี้ก็หมายหมายความว่า ตอนไหนก็ตามที่เราจะไปแบบ เปิดความคิดของเราแสดงอ่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้เราไปถึงคนนอก ขอบตลอดเลย เราไม่พูดถึงเพื่อนๆของเรา
ครับผม
ถ้าเป็นเราเป็นคริสเตียนก็อาจารย์ของเรา
อืม
อ่าแต่ส่วนมากเราจะไปพูดกับอ่า เพื่อนแบบไม่ใช่เพื่อนสนิทของเราใช่ไหมอ่าเพราะว่าบางบางครั้งอาจารย์คิดว่าเราทำแบบนี้ เพราะเรายังไม่ได้เติบโต เพราะว่าเรากลัวคำแนะนำของคนที่เรา อ่า ไว้น้ำหนักหรือว่าไว้ความสำคัญในสิ่งที่เขาจะพูด อันนี้ก็คือและส่วนมากคนแบบนี้เราจะเห็นว่า เขาจะไปเปิดใจเปิดความคิดให้กับคนที่เขารู้ว่าจะเห็น เห็นด้วยเขา
อ่า
ใช่ไหมและ อ่าเขาไม่กล้าที่จะเปิดถึงแบบพ่อแม่หรือว่าเพื่อนสนิทของเขาเพราะว่าเพื่อนสนิทแบบรู้ถึงของประทานของเขาด้วย แต่พร้อมกันก็คือเขารู้ถึงช่องโหว่ ของเขาด้วย
ครับผม
อ่าฉะนั้นพี่พี่โอเคยเห็นอ่า ในชีวิตของตัวเองไหมอ่าหรือว่าในในอ่าชีวิตของคนอื่น
ของผมว่า <coughs> อาจจะเป็นว่า เวลา อยู่คนเดียวมันง่ายครับ ของผมสำหรับผมนะอยู่คนเดียวมันง่ายเพราะว่า
อืม
เราอยากทำอะไรเราก็ทำได้เราไม่จำเป็นต้อง
ใช่
ฟังใครหรือว่าเราไม่จำเป็นต้องเกรงใจใคร
อืม
แต่ผมว่าการที่จะสอนให้เราโตเป็นผู้ใหญ่คือการที่อยู่ร่วมกัน
ใช่
เพราะเราต้องให้เกียรติกัน
อืม
เราต้อง อ่าเวลาเราจะพูดหรือว่าเวลาเราจะแสดงอะไรออกไป
อืม
มีหลายคนที่กำลังดูเราอยู่
ใช่
แล้วผมว่าการอยู่คนเดียวมันยากมากที่จะทำให้เราโตขึ้นเพราะเราไม่ได้นึกถึงใครเลย
ใช่
แต่การที่เราไปอยู่กับคนส่วนรวมจะทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วย
ใช่ใช่ใช่เพราะเพราะว่ามันมีหลายหลายสิ่งแบบสิ่งที่แบบใกล้ชิดหรือว่าอ่าสิ่งที่ส่วนตัวหน่อยนี้ก็คือหมายถึงเรื่องเงินใช่ไหมแบบว่าเรามีอ่าเมื่อเมื่อเราพูดถึงแบบว่าเอ้ยเราจะจ่ายเงินยังไงจะบริหารเงินยังไงส่วนบางครั้งเราแบบถามแบบคนที่เราอยากจะได้คำตอบที่เห็นใจกับเราใช่ไหม
ครับผม ครับผม
แบบว่าเราอยากจะซื้อสิ่งนี้สิ่งนั้นก็เลยเราไม่ได้ไปพูดกับคนที่มีความรับผิดชอบ แบบว่าเอ้ยดูแลเงินของตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ
จะเป็นเรื่องอ่า อ่าผมเห็นเห็นบ่อยบ่อยมากใช่ไหมบางครั้งในชีวิตของอาจารย์นี้แบบ ถ้าเรากำลังนำคนหนึ่งคนใดอยู่แล้วก็เมื่อเรารู้ว่าสัญญาณหนึ่งที่แบบว่าเอ้ยเขายังไม่ได้เติบโตนี้เป็นแบบ เขาจะไปหาคำแนะนำจากหลายหลายคนเลย
เออครับผม
ทำไมเพราะเขากำลังไปตกปลาอยู่ไงแบบว่า <laughs> กำลังหาแบบคำตอบที่เขาชอบ
ครับ
อ่าแล้วก็เขาก็จะเอานี้เป็นเหตุผลที่เขาอยากจะทำสิ่ง
อืม
สิ่งหนึ่งสิ่งใด แต่ที่จริงเรารู้ใจเขาเรารู้ช่องโหว่เขาก็เลยบางครั้งถ้าเรารู้จากคนหนึ่งคนใดก็เราก็จะไม่แนะนำแบบว่าเอ้ยสำหรับคนนั้นอาจจะโอเคแต่สำหรับคุณมันไม่โอเค
เออ
โอเคอย่างแรกก็คือ สัญญาณที่บอกว่าคุณต้องเติบโตนี้ก็คือเมื่อคุณไปเปิดใจให้กับคนที่อยู่นอกกรอบชีวิตของเราโอเคไม่ใช่คนที่อยู่ใกล้ชิดกับเราเหมือนอ่าถ้าเราเป็นคริสเตียนนี่อาจารย์เปาโลบอกว่าเรามาแบ่งปันไม่ใช่แค่กับข่าวประเสริฐแต่เราก็เปิดชีวิตของเราให้แก่คุณด้วย
อืม อืม
นี่ก็หมายความว่า เขากล้าที่จะเปิดชีวิตของตัวเองให้กับเขาไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียว
โอเคครับ
ใช่ โอเคอย่างที่สองนี่ก็คือ สัญญาณที่แบบว่าเราต้องเติบโตนี่ก็คือเมื่อ เราไม่ยอมให้อ่าเราไม่ยอมให้คนมีมีอำนาจหรือว่าสิทธิอำนาจในชีวิตของเรา
อืม
ใช่ไหมคนที่เติบโตนี้รู้ว่าเอ้ยเมื่อเราอยู่ภาษาไทยนี่เราพูดยังไงนะอ่าปกคุมหรือเปล่าสิทธิอำนาจ
อาปกคลุมใช่ไหมครับอาครับผม
อ่า ใช่ปกคุมใช่ไหม นั้นก็หมายหมายถึงว่าถ้าเราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราเราอยู่ภายใต้คนหนึ่งคนใดที่รู้มากกว่าเราใช่ไหมและเราเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างแผนการของเราความฝันของเราให้ให้แก่เขาอ่าและเราเราก็ยอมถึงถึงคนนั้นแบบว่าความคิดเห็นคนนั้นแล้วก็ถ้าคนนั้นสั่งเราหรือว่าบอกเราว่าเอ้ยไม่น่าจะทำแบบนั้นนะคนที่เติบโตนี้จะยอมรับ
อืม อืม
และมีความถ่อมใจแต่คนที่ไม่ไม่มีความถ่อมใจนี้หรือว่าคนที่ไม่ได้เติบโตนี้จะแบบมีปัญหากับนี้ตลอดและจะวิ่งหนีสิ่งนี้ตลอด
ครับผม ครับ
ใช่ไหมไม่มีใครที่อยากจะพูดอ่าเขาไม่อยากจะให้ใครพูดถึงเขาเขาจ่ายเงินเองได้เขาตัดสินเองได้อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เขาใช่ไหมและ
อืม ใช่ครับ
บางครั้งสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเขาอาจจะเจอความเจ็บปวดมาใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมอ่าพี่โอเคยเห็นคนแบบนี้หรือว่าเคยเจอแบบแบบนี้ไหม
อ้าว ผมเคยเป็นครับ
เคยเป็น
<coughs> บางครั้งไม่ค่อยอยากฟังคนอื่น
<laughs> อือหือ
เพราะว่าคิดว่าคนอื่นไม่มีใครเข้าใจเราหรอก
อือหือ
ยิ่งกับผู้ใหญ่นี่ผมไม่ค่อยชอบฟังเลยครับ
ครับ
สมัยก่อนผม เอ๊ย ไม่ ถ้าพูดสมัยก่อน เดี๋ยวนานเกิน
<laughs>
ช่วงก่อน
ใช่
นู้นนี่คือเวลาเราฟังผู้ใหญ่เราจะชอบคิดว่า เฮ้ย เขาไม่รู้หรอก
อืม
เรารู้เยอะกว่าเขาเพราะโลกสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่
ผมจะคิดแบบนี้
อ๋อโอเค
แต่พอเอาเข้าจริงผมเพิ่งรู้ว่า เอ่อ บางอย่างเขามีประสบการณ์เยอะกว่าเรา
อืม
แล้วการที่เราฟังอะ มันทำให้เราได้เรียนรู้ในสิ่งที่เขากำลังบอก
ใช่
บางครั้งพอเราไม่ฟัง เรามาเจอเองก็เป็นเหมือนที่เขาพูด
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้เราเริ่ม เออ เปิดใจว่าบางคนเขารู้เยอะกว่าเรานะ
อืม
อะไรเงี้ยครับ
ครับ อ๋อดีมากดีมากใช่เพราะสสำหรับอาจารย์นี่แบบสสถานการณ์ของเรานี้สำหรับชีวิตเราเนาะก็เราเติบโตมาในอ่าศูนย์เด็กเราไม่ใช่เด็กศูนย์แต่พ่อแม่ทำศูนย์แล้วก็เราอยู่ในศูนย์นั้น
ครับผม <chuckles> ครับผม
โอเคส่วนมากเพื่อนๆนี่เป็นเป็นรุ่นพี่
ครับ
ก็เลยถ้าเราถึงวัยแบบสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ยังสิบสองสิบสามอยู่
ครับผม
และเราเราเราก็เห็นถึงชีวิตของเขาเลยแบบว่าเอ้ยแบบทุกทุกครั้งทุกคนโดนแบบอาจารย์ของเราแนะนำหรือว่ารุ่นพี่แนะนำบอกว่าเอ้ยอย่าทำแบบนี้แบบนั้นเขาก็คิดเหมือนพี่โอใช่ไหมก็เลยแบบว่าเอ้ยอ่าและมันเป็นทางธรรมชาติของทุกคนอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ครับ
อยากจะต่อต้านสิ่งนั้นเพราะเรายังไม่เติบโตฉะนั้นสัญญาณหนึ่งนี่ก็คือถ้าเราต่อต้านคำแนะนำหรือว่าการสั่งสอนของคนหนึ่งคนใดจากอาจารย์หรือว่ารุ่นพี่ของเราและก็เลยเราก็เห็นว่าเอ๊ะเขาไม่ฟังเขาก็
<chuckles> เออ
เจอตลอดเลยก็เลยเมื่อมาถึงผมเนี่ยผมก็เรียนรู้จากสิ่งนั้น แล้วก็พยายามที่สุด อ่าที่จะทำตามีคนอยู่รอบข้างที่แนะนำได้ดี
ใช่ครับ
ใช่ครับก็
อืม
อ่าก็เลยอ่าฉะนั้นสิ่งที่เราแก้ได้สิ่งนี้ก็คือเราต้องบางครั้งมันก็มีเหตุผลนะครับผมที่เราไม่อยากจะฟังเพราะเราเคยเจอผู้นำที่ไม่ดี
ใช่ครับ
ใช่ไหมหรือว่าผู้นำที่พยายามไม่ใช่ปกคุมอย่างเดียวแต่เหมือนพยายามบังคับชีวิตของเราใช่ไหม
ครับ
ว่าห้ามห้ามห้ามเราในสิ่งที่เอ๊ะมันไม่น่าจะห้ามก็ได้อย่างเงี้ยและเป็นปัญหาแบบส่วนตัวตลอดก็เลยเราเราก็รู้ว่าการเป็นบางครั้งเราไม่ชอบการเป็นผู้นำหรือว่าอะไรแบบนี้เพราะว่าเราเคยเจอสิ่งที่แง่ลบมา
อา ใช่เลยครับ
ก็ก็เลยแต่ความจริงนี่ก็คือถ้าเราอยู่ในภายใต้การปกคลุมสิทธิอำนาจแบบถ้าเป็นคริสเตียนก็ฝ่ายวิญญาณถ้าไม่ใช่
ครับผม
ไม่ไม่ใช่คริสเตียนก็แบบในชีวิตของเราคนหนึ่งคนใดที่อยู่ข้างหน้าเราเติบโตกว่าเรา
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นที่ปลอดภัยที่ที่ผมเห็นมันช่วยเหลือเราแบบที่จะไม่ได้เจอปัญหาในชีวิตและความเจ็บปวด
ครับ ใช่ครับ อันนี้ถูกต้องมากเลยครับ เพราะผม อ่า มีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง เขา อ่า เติบโตกว่าผมมาก
อืม
แต่เมื่อก่อนตอนผมยังไม่เติบโต
ครับ
ผมไม่ฟังเขาเลย
อืม
เพราะผมรู้สึกว่าความคิดเขาไม่ค่อยเท่เท่าไร
อืม
<chuckles> แต่สุดท้ายเราก็มาเจอเอง
<laughs> ใช่
ว่าสิ่งที่เขาพูดมันถูกต้องมาก
อืม
ก็เลยเริ่มเปิดใจ พอเริ่มฟังก็ได้เห็นว่า เฮ้ย จริง ๆ การฟังคนอื่นมากขึ้น มันทำให้ชีวิตของเราดีนะครับ
อืม ใช่ดีมากครับเป็นความคิดที่ดีครับ
<chuckles> ใช่
แล้วอ่าอย่างที่สามนะครับผมโอ้เวลาของเราไปเร็วมากเลยอย่างที่สามนี่ก็คืออ่าสัญญาณที่ว่าเราต้องเติบโตนี่ก็คือชีวิตของเราวุ่นวายตลอดและเราไม่มีการเตรียมพร้อมใช่ไหม
ครับผม
ก็เลยเพราะว่าคนที่เติบโตนี้รู้จักมีความรับผิดชอบนั่นก็คือเขาจัดวางชีวิตให้มีระเบียบหน่อยแล้วก็เขาไปในสถานการณ์อะไรก็ตามเขาเขาก็เตรียมพร้อมตลอดเรามีผมก็มีเพื่อนหลายคนบางครั้งแบบอะไรก็ตามในชีวิตของเขานี่แบบวุ่นวายตลอดเลยแบบเข้ามาแบบบางครั้งแบบไม่ได้เตรียมอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อื้อฮือ ครับ
แต่ความจริงนี้เมื่อศิษยาภิบาลของเราเคยบอกว่าชอนทุกคนก็มียี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันทั้งหมดใช่ไหมมันอยู่ที่ว่าเราต้องเราจัดยี่สิบสี่ชั่วโมงของเรายังไงอ่าทำไมอ่าสิ่งนี้มันสำคัญเพราะว่าคนเติบโตนี้จะรักษาและดูแลเวลาของเราอ่าเมื่อครั้งที่แล้วเราก็พูดถึง เวลามือถือของเรา
ใช่ฮะ
ใช่ไหม แล้วเป็นไงบ้างครับผมตั้งแต่เราพูดพูดกันมา
โอ้ดีขึ้นมากครับ
ดีขึ้นครับพี่ทำทำอะไรพี่ดีดีขึ้นหมายถึงว่าเวลามากขึ้นหรือว่า
<chuckles> อ้าวผม
<laughs> น้อยลง
ผมฝึกอันนี้อยู่ครับอาจารย์ว่าเวลาเข้าห้องน้ำ
อืม อืม
พยายามไม่เอาโทรศัพท์เข้าไปครับ
โอ้เมื่อก่อนนี่เขาทำยังไงอะพี่ไม่มีมือถือแล้วเข้าห้องน้ำเนี่ย
ผมน่าจะอ่านแชมพู <laughs> ว่าเขียนอะไรไว้บ้าง
<laughs> อาจจะ ใช่พี่เคยไอเมื่อเพราะบางครั้งเราไปอเมริกาใช่ไหมไปอเมริกาแล้วบางครั้งที่อเมริกานี้เขาเพราะในประเทศไทยอยู่ในแบบแถวหมู่บ้านอะไรมันไม่มีหรอกเพราะเอ่อสมุดในห้องห้องน้ำอ่ะใช่ไหม
ครับผม ครับผม
ก็เลยแต่ไปอเมริกานี่อัศจรรย์มากแบบเอ้ยสมุดมันเขามีอยู่เคียง ข้างๆเนี้ยใช่ไหมแบบว่าโอ้จับสมุดอ่านสมุดแล้วก็ บางครั้งถ้าไม่ <laughs> ถ้าเป็นบ้านคริสเตียนก็มีพระพระคัมภีร์ด้วยใช่ไหม
ครับผม
ก็เลยเราก็จับเอาไปเอามาผมคิดมาคนอื่นก็จับด้วย
อืม
ในห้องน้ำใช่ไหมแล้วจากนั้นไปนี่ผมไม่จับเลย
ครับผม
คิดมากเกินไป
<laughs>
<laughs> ใครๆก็ทำเหมือนเราจับอะไรแล้วก็ไปจับสมุดก็ แต่ก็เลยแต่เราต้องเตรียมพร้อมนะครับผม <laughs> พูดไปถึงเรื่องอะไรแล้วเนี่ย อ่า ใช่แต่เราเราก็สำหรับผมก็ดีขึ้นครับผมตอนตอนเช้านี้ผมไม่จับเลยผมจะอ่านแล้วก็ตอนนี้ผมชอบเดิน
อืม
อ่า เดินอ่าเล่นในหมู่บ้าน
ตอนเช้าเหรอครับ
ตอน ตอนเช้าตื่น
อืมเยี่ยมมากเลยครับ
ทำกาแฟ แล้วก็เนี่ยก็เลยทำให้ผม คิดหรือว่าดู แบบโลกรอบข้างหน่อย
ได้อยู่กับตัวเองด้วยนะครับ
จะได้อยู่ตัวเองหน่อยก็เลยมันก็นี่ดีจะทำได้นานเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ทำไว้ก่อน เพราะส่วนมากในชีวิตผมเห็นนี่คนที่เติบโตนี้แตกต่างจากคนอื่นนี้ อ่าเป็นเพราะว่าเขาเตรียมพร้อมตลอด
ครับผม
และการเตรียมพร้อมส่วนมากมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราแยกจากคนคนอื่นแบบว่าแตกต่างจากคนอื่น
ครับผม
เช่นแบบ คนที่อยู่ในโบสถ์เรานี้พี่พิมพ์ พิมพ์มิลาน
ครับผม
ใช่ไหมไปอะไรก็แบบเตรียมหนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อืมใช่ครับ
ก็เลยมันเป็นสิ่งที่เราทุกคนสัมผัสได้
ใช่ครับ
นะ
เยี่ยมมากพี่พิมพ์เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยครับ
ใช่ ใช่โอเคอันที่สี่นะครับผมอ่าเมื่ออ่าสัญญาณที่ว่าเราต้องเติบโตนี่ก็คือเติบโตแล้วนี่ก็คือคนอื่น อ่าทำให้เราเปลี่ยนใจได้ตลอดแบบเปลี่ยนเส้นทางของเราแบบว่าเอ้ยเราตัดสินใจจะทำอย่างนี้แล้วก็สุดท้ายมาคนหนึ่งมาพูดกับเราก็เราแบบอะไรก็ไม่มั่นคงตลอดเขาเปลี่ยนแผนตลอดเลย
อืม
ใช่ไหมเป็นคนที่เปลี่ยนแผนตลอด และคนที่เติบเติบโตแล้วนี่เป็นคนที่มีนิมิต
ครับ
มี mission mission ภาษาไทยนี้ แบบจุดเป้าหมาย
เออ
ในชีวิตของเขาแล้วก็ค่านิยม
ผม
นะค่านิยมของเขาด้วย <laughs> หาภาษาอังกฤษจากพี่อยู่ เขาพูดพูดอย่างนี้อย่างนี้ว่าชีวิตของเราจะเหมือน คนที่ใกล้ชิด กับเราที่สุด ห้าคน ที่ใกล้ใกล้ชิดเราที่ที่สุดใช่ไหมก็เลยอันนี้ก็มันสำคัญมากที่เราเอาคนที่ถูกต้องอยู่รอบข้างเรา
ครับผม
ตลอดเพราะว่าถ้าไม่ใช่นี้วันอนาคตถ้าไม่ใช่นี้แบบถ้า เราไม่มีคนที่ถูกต้องอยู่รอบข้างเราสุดท้ายมาก็เราก็จะไปชีวิตของเรามันจะไม่มี ความพัฒนาไปเสร็จอันเดิม
ถูกต้องครับ
ใช่ ก็เลย <coughs> สำหรับพี่โอมี มีคนบ้างไหมที่พูดถึงชีวิตของเราได้แบบนั้นแบบห้าเสียง ห้าคนที่อยู่
อ๋อมีเยอะมากครับ
มีเยอะมาก
ชีวิตอย่างที่ผมเคยได้ยินว่าเราจะเป็นเหมือนคนที่เราอยู่
อืม
อยู่ใกล้หรือว่าใช้เวลาด้วยมากที่สุดแล้วผมก็คิดว่า
ใช่
อ่าคนที่อยู่ใกล้ๆเราจะ
อืม
ประมาณว่า คุยในเรื่องเดียวกันได้เข้าใจกันได้แล้วก็เข้าใจสถานการณ์ได้
ใช่ ใช่ ใช่
บางอย่างนี่เป็นแม้กระทั่งความเชื่อก็ถ้าเราอยู่กับคนที่เติบโต
อืม
เราก็จะ ได้รับการเติบโตจากคนรอบข้างนะครับ
ใช่
แต่ถ้าเราอยู่กับคนที่ไม่ได้เข้มแข็งไม่ได้เติบโตเราก็จะอ่อนแอลง
อืม ใช่
ใช่ฮะอืม
ดีมากเลยดีมากเลยใช่เพราะว่าเอ่อเมื่อกี้ผมเพิ่งคุยคุยกับอาอาจารย์คนหนึ่ง เขาก็ ทำงานกับคนวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็อยู่ในสสถานการณ์ของคริสเตียนหน่อย แล้วอ่าปัญหาที่เขามีกับ อ่า คนหนุ่มคนหนุ่มนี่ก็ยี่สิบกว่าใช่ไหมแบบว่า ว่าใครๆก็มีเพื่อนที่แบบ อ่าเขาเขาบอกว่า เรามีเพื่อนที่เป็นคริสเตียนเราไม่มีความสุขกับคนที่มีที่ที่ที่เป็นคริสเตียนเรามีเพื่อนเรามีความสุขมากกว่ากับคนที่ไม่ใช่คริสเตียน
อืม
ใช่ไหม และเขาบอกว่าอาจารย์ชอนจะตอบยังไงกับความคิดอย่างนี้พอแบบความคิด mindset นี้เริ่มกระจายกับในกลุ่มของเขาอย่างเงี้ย
ครับผม
อ่าและและถ้าถ้าที่ที่ที่จริงอ่ะการเป็นคริสเตียนนี้ก็ ความหมายก็คือที่จะใช้ชีวิตเหมือนพระเยซูนั่นก็คือถ้าเหมือนพระเยซูก็เป็นคนดีนั่นแหละแบบ
ครับผม
จะไม่จะไม่เมาจะไม่ไม่แบบสู่นู้นสู่สู่นี้อะไรอย่างเงี้
ครับผม
ยง่ายๆใช่ไหม
ครับ
และอ่าและเหมือนเราทุกคนเราก็ถูก ล่อลวงใช่ไหม
อืมครับผม
ใช่ไปไปในเส้นเส้นเส้นทางที่แบบอาจจะเพื่อนฝูงของเราอยากจะไป
ใช่ครับผม
ก็เลยผมก็บอกว่าเออถ้าเราเป็นคริสเตียนอ่ะมันคำตอบนี้สำหรับคริสเตียนเลยอ่าคำตอบนี้ก็คืออย่างแรกก็คือเราต้องถามเขาว่าเอ้ยเพื่อนคริสเตียนนี้ของคุณมีมีไหม และต้องถามตัวเองว่าเพื่อนคริสเตียนของเรามันแค่ไปโบสถ์อย่างเดียวหรือว่าเขายอมจำนนถึงพระองค์และใช้ชีวิตรับใช้โลกเพราะเขาได้เห็นถึงพระคุณและความรักของพระองค์ที่ตอนนี้เขาก็ดำเนินชีวิตไปกับ ที่จะรับใช้พระเจ้าใช่ไหมแบบถวายชีวิตของตัวเอง
ครับ ใช่ครับ
และผมว่าอย่างแรกก็คือเพื่อนคริสเตียนของคุณเป็นคริสเตียนจริงไหมหรือว่าแค่พูดว่าตัวเองเป็นและไปโบสถ์อย่างเดียวโอเคเขาไม่ได้ดำเนินชีวิตไปอย่างนั้น
อืม ใช่ครับ
เพราะว่าผมคิดว่าถ้าเราติดตามพระเจ้าจริงๆอ่ะมันเป็นชีวิตที่ตื่นเต้นมากและ
ถูกต้องเลยครับ
นี่มากก็เลยและอย่างอย่างที่สองก็คือเราต้องถามตัวเองว่า ทำไมถึงเรามีความชื่นชมยินดี กับคนที่ไม่มีความชื่นชมยินดี กับสิ่งที่เราต้อง ที่เป็นความชื่นชมยินดีของเรานั่นก็คือ <laughs> ตอบลึกมากนะแต่มันแบบ เพราะความในพระคำของพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นความชื่นชมยินดีของเรา
ครับผม
ฉะนั้นทำไมถึงเราไปมีความชื่นชมยินดีมากกับคนที่ไม่มีความชื่นชมยินดีจากสิ่งที่หรือว่าผู้ที่เป็นความชื่นชมยินดีของเรา
อืม
ใช่ไหมมันไปถึงหัวหัวใจเลยเพราะว่านี้นี่เป็นสิ่งที่เราพูดว่าเป็นค่านิยมมันเป็นชีวิตที่มีความมั่นคงและความสม่ำเสมอมันจะไม่ได้ไปปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ย
ครับผม ใช่ครับ
เพราะคนที่โทรมาหาผมเนี่ยแบบอ่า คนในคริสตจักรของเขาองค์กรของเขามีคนที่แบบ พูดตรงๆก็ถ้าคนถ้าทางนี้ดูดีก็เขาก็ไปทางนั้นถ้าทางนี้ไปดีก็ดูดีก็เขาก็ไปทางนั้น
อืม
แล้วผมก็บอกว่าเราต้องสร้างค่านิยมสำหรับชีวิตของ ของน้องๆเขากับเราด้วยเราต้องใช้ชีวิตกับค่านิยมเพราะค่านิยมของเราจะให้เรามีความสม่ำเสมอ
ครับ ถูกต้องครับผม
ใช่ไหมอันสุดท้ายนะครับผมอันสุดท้ายนี่ก็คือ เมื่อเราพยายามพี่ก็รู้อยู่ใช่ไหมหัวข้อเอาพี่พี่แนะนำเลยหัวข้อที่หก
อืม อ๋อ มาเวลาของพระเจ้าใช่ไหมครับ
อือหือ
เอ่อ อ่า สำหรับผม ผมคิดว่าการที่เราเติบโตขึ้นในระดับหนึ่ง
อือ
เราควรจะมี อ่า ความเชื่อที่เราจะเชื่อว่าพระเจ้ามีเวลาของพระเจ้า
อือหือ
เราไม่ได้ต้องการ สิ่งที่เราต้องการให้มันเห็นทันที แต่เราวางใจว่า
ใช่
อ่า การเดินทางของเรานั้น พระเจ้าได้มี ทุกจุดที่พระเจ้าได้เตรียมไว้ให้กับชีวิตของเรา
ใช่
และหน้าที่ของเราคือการเตรียมตัวให้พร้อม แล้วก็เดินไปกับพระเจ้าวันต่อวัน
อือหือ อือหือ
ใช่ครับ
ใช่ดีมากเพราะคนที่เติบโตนี้จะไม่พยายามทำให้บางสิ่งบางอย่างเกิดเกิดขึ้นใช่ไหมมันเป็นคนที่เชื่อในพระเจ้าและรอคอยพระเจ้า
ใช่ครับ
อ่าและ ยิ่งทำยิ่ง สื่อดูยิ่งถามแบบว่าเอ้ยราคาเท่าไหร่ยิ่งราคามันแพงขึ้นแล้วก็การทำก่อสร้างก็แพงขึ้นแล้วผมก็พยายามเพราะผมชอบอันนี้มากเลย
ครับ
แล้วผมก็พยายามทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ใช่ไหม
อืม
แล้วสุดท้ายมาภรรยาของเรา สติปัญญาของเรา อ่า
<chuckles>
บอกว่า เอ้ย เรารู้สึกไม่โอเคนะกับอันนี้เพราะเราพยายามดันให้มันเกิดขึ้น
อืม
เพราะผมเห็นว่าในชีวิตนี้อะไรก็ตามที่เราพยายามให้มันดันให้มันเกิดขึ้น เราเราก็ต้องเป็นคนที่ต้องทำให้ให้มันไปได้ต่อใช่ไหม
เหมือนแบกไว้ใช่ไหมครับ
ได้แบกไว้ใช่ ก็เลยอ่าสุดท้ายมาก็เราก็โอเคได้ เดี๋ยวเรารอรอให้มันไปได้ง่าย
ครับ
ใช่ไหมและสุดท้ายมาก็เราก็ไปเจอบ้านที่เราอยู่ไว้ตอนนี้อ่าและอ่ามันก็
อืม
happy มากเป็นสิ่งทุกทุกอย่างที่เราต้องการและอยากจะได้อ่าและเราก็ไม่ต้องแบกด้วย
ถูกต้องครับ
ราคาก็ดีด้วย
<chuckles>
<laughs> สำคัญที่สุด
อืม
<laughs> อ่าฉะนั้นถ้าเราอยากจะเติบโตนี้เราก็ต้องรู้รู้จักว่าตอนไหนที่เราต้องอ่าเชื่อในพระเจ้าและรอคอยพระเจ้า
ครับ ใช่ครับ
ใช่อ่าฉะนั้นสรุปก็คือเต่าบินนี้พี่ชอบอะไรนะรสอะไรนะ
โซดา ครับ <chuckles>
โซดา โซดา แต่ถ้าไม่ลดน้ำหนักล่ะ
ถ้าไม่ลดน้ำหนักก็
โซดานี่รู้สึกจืดๆหน่อยมี
อ่า น่าจะเป็นโกโก้ครับผม
โกโก้โอเคเหมือนที่ดื่มอยู่ตอนนี้เนาะ
ครับผม ใช่ <chuckles>
ฉะนั้นวันนี้ไม่ได้ลดน้ำหนักเนาะ
<chuckles>
<laughs> ได้อ่าแต่ผมก็เลย อย่าลืมนะครับผมไปเยี่ยมเยือนร้านกาแฟ Analog ครับผมถ้า Analog อยากจะเป็นสปอนเซอร์ก็เดี๋ยวก็ทักมาได้ครับผม อ่าแล้วอ๋อใช่ตอนนี้เรามีเพจ Instagram ด้วย
ครับผม
มีเพจ Facebook ด้วยอ่าติดตามได้มีอ่าภาษาอังกฤษก็ได้ you can lead to นะครับมันมันต้องออกสำเนียงไทยด้วยไม่ไม่ you can lead to แล้วก็หรือว่าคุณก็นำได้ก็ก็ตามได้ใช่อ่าต้องเป็นถ้าจะเขียนภาษาอังกฤษก็ขอให้เขียนสำเนียงไทยด้วยอ่าเพราะว่า
ครับผม เยี่ยมเลยครับ
คุณก็นำได้ เพราะว่าคุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบที่จะนำได้ คุณแค่ต้องยอมที่จะเติบโตทีละนิดทีละหน่อย ก็ขอบคุณพี่โวอีกครั้งหนึ่งครับผม
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันนะผมสวัสดีครับ